สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าแหม่มจะพาเพื่อนๆมาชม Zucchini นะคะ ที่ป้าแหม่มปลูกเอาไว้นะ ซึ่งป้าแหม่มจะปลูกใส่ฮกเบ็ดนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง Zucchini เนี่ย จะเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ เราสามารถปลูกใส่กระถาง เป็นไม้ประดับที่สามารถเด็ดกินได้ ด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำไมป้าแหม่มถึงได้พูดว่า Zucchini ปลูกที่ไหนก็ได้กิน คำว่าปลูกที่ไหนก็ได้กินเนี่ยหมายความว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โรคภัยของเขาจะค่อนข้างน้อย
ชุดนี้คือ Zucchini ยัง
แต่ Zucchini เนี่ยคือเขาจะต้องการน้ำแล้วก็แสง ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะคะ ส่วนโรคอื่นๆของเขาก็จะเป็นเชื้อรา ซึ่งเชื้อราก็เกิดจากการรดน้ำนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าป้าแหม่มจะทำยังไงนะ ดินนะคะเพื่อนๆ ของป้าแหม่มก็จะเป็นดินปลูกของเรานี่แหละ แล้วป้าแหม่มก็จะผสมกับปุ๋ยคอก ก็ทิ้งไว้สัก1อาทิตย์ค่ะ ก่อนที่เราจะลงต้น Zucchini นะคะ เราก็ทำแบบนี้เลย พอเราลงเสร็จ เราก็รดน้ำอย่าให้ชุ่มมากนะคะ ตอนแรกที่เราลง ทิ้งเอาไว้สัก 2-3 วัน ให้เขาตั้งหลักก่อน นะคะ อันนี้คือข้อปฏิบัติของป้าแหม่มที่ทำนะคะ ให้เพื่อนๆดูเลยว่าตอนนี้เนี่ย อันนี้คือผ่านไปประมาณ 35 ถึง 40 วันนะคะ ที่ป้าแหม่มลงไป อันนี้ก็สามารถที่จะทานได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ป้าแหม่มไม่ได้ทานลูกอ่อนค่ะ ป้าแหม่มจะไป ทานลูกที่เขาแก่แล้ว ซึ่งอาหารที่ป้าแหม่มทำก็จะเป็นพวกแกงนะคะ แล้วทีนี้ป้าแหม่มจะให้ความสำคัญกับ Zucchini ตรงที่ว่าที่เราเห็นฝักเยอะๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเขาจะสามารถ ทานได้หรือไม่มีผลเสียเลยนะ ที่เราเห็นเขาแบบนี้นะคะ เห็นเขาติดลูกเยอะๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ
โกร
แต่บางครั้งเนี่ยเขาจะเกิดผลเน่า นะคะ วิธีแก้ปัญหานะที่ป้าแหม่มเริ่มทำตั้งแต่เริ่มแรก คือป้าแหม่มจะช่วยเขาผสมพันธุ์ ซึ่งทางเลือกที่ช่วยผสมพันธุ์เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นวิธีที่จะทำให้เขา ติดผลได้ถึง 95%
ก็คือเราสามารถ
ป้าแหม่มก็จะนำเอาเกสรตัวผู้ค่ะ มาผสมพันธุ์กับเกสรตัวเมียนะคะ ซึ่งที่เราว่าเกสรตัวเมียเนี่ยก็คือตัวนี้ค่ะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย คือตัวนี้เขาจะมีลูกติดก็คือเป็นเกสรตัวเมีย แต่ถ้าเป็นเกสรตัวผู้เนี่ยคือเขาจะมีแค่ดอก อย่างเดียวแล้วก็มีก้านนะคะ ป้าแหม่มก็จะ ใช้วิธี แกะกลีบของเขานะคะแล้วก็มาจุบกับตัวเมีย
แค่นั้นค่ะ
เรียกว่าการผสมพันธุ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะซึ่งเป็นวิธีที่ ทำให้ป้าแหม่มสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง 95% เลย นะคะเพื่อนๆ ในการรดน้ำนะคะเพื่อนๆป้าแหม่มจะรดน้ำไปที่โคลนนะคะป้าแหม่มจะไม่ได้รดน้ำไปที่ดอกของเขา เนี่ยจะเป็นการป้องกัน ลูกเน่าได้ด้วยนะคะเพื่อนๆป้าแหม่มจะรดไปที่ขอบข้างๆนะคะ ปุ๋ยอย่างอื่นที่ป้าแหม่มใส่นะคะก็จะเป็น ออสโมโคสโรยไปที่โคลนของเขาเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเอง อย่างอื่นป้าแหม่มก็ไม่ได้ใช้ นะคะแล้วก็จะมีบางครั้งที่ป้าแหม่ม ฉีดพ่น นะคะด้วยเบกกิ้งโซดาคือพ่นแค่ผิวๆโดยบางทีเนี่ย บางที่นะคะเขาก็จะมีลาแป้งแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีน้อยมากคือแทบจะไม่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆลูกแบบนี้บางคนเขาก็เก็บเอาไป ทำผัดทำทอดได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ป้าแหม่มจะเอาลูกแก่วิธีที่เราดูลูกแก่ค่ะป้าแหม่มจะดูที่เปลือกของเขานะคะ ถ้าเปลือกของเขาแข็ง เราก็สามารถที่จะตัดได้แล้ว แล้วก็รสชาติของเขาก็จะเหมือนฟักแฟงค่ะแต่ป้าแหม่มว่า Zucchiniสีทองเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมและความหวานของเขา จะมีมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนถึงนิยมทาน Zucchini และเขาก็จะมีไฟเบอร์ในตัวเองมากกว่า เขาเรียกว่ามากกว่าแตงที่เราเห็นนะคะ ป้าแหม่มให้เพื่อนๆดูค่ะที่ป้าแหม่มตัดนะคะ
ดูสีเขียวนะคะ
ก็จะลูกขนาดนี้เลยค่ะ อันนี้สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลือง ที่ตัดนะ อันนี้เอาไปทำแกงเลียงไปทำอ่อม ทำได้หมดนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราเก็บไปแล้วเราก็รดน้ำตามปกติค่ะ แล้วเขาก็จะ มีดอกออกมาใหม่ให้เราเรื่อยๆเพียงแค่เรารดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ดูแลเขาไปเรื่อยๆค่ะ ก็สามารถเก็บได้ถึง 2-3 ครั้งเลยทีเดียว นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าแหม่มก็ลาไปก่อนนะคะ
ใหญ่สุดๆ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ